จังมึน คุยเนี่ยจ้ำ
มื้อนี้
อย่ายอม
มื้อนี้บ่หลายคนมื้อนี้บ่หลายคน
<laughs>
อาหารก็พอดีพอดี
ได้บ่
เอาสูตรสูตรสูตรอยู่ได้สูตร เอ้ย
เอาต้มไว้ให้ผู้ใหญ่
เอาบ่สูตรก็จ้ำจ้ำซะนะจ้ำจ้ำจ้ำ
ตัวดีนะ
เออ
เรามันไม่เยอะ
เออ
สุกแล้วบ่
ก็แต่เบิ่งผมจะว่าพี่หนาอยู่ไกลดูเป็ดไกลดูเป็ดอยู่
ไปไป
ไก่กับเป็ดตัวเดียวกันล่ะ
จังหวะเป็ดก็มีกินไก่ก็มีกิน
เออ
กินกันสองอย่าง
คือกันละไก่กับเป็ด
พวกเดียวกันนั่นแหละ
เดียวกัน
เพียงแต่ว่าตีนมันบ่คือกันเท่านั้น <laughs> ศพมันก็บ่คือกัน
ถ้าว่าลาบเป็ดแซ่บไม่ได้สะอ่อน
เอ้าเอ้า
แค่เรื่องมันที่เอ็ดงานจะตายก็เพื่อชีวิตกิน
โยพวกเขามักเขาก็เฮ็ดแล้วเนาะ
เขาก็กิน
กินยาแล้วบ่อยู่ไหน
โอ้ย
แน่น้ำก็ไม่ได้อีทำ
เออขอจะเผา
น้ำก็ไม่ได้ว่านะ
บ่มีแน่นอนน้ำก็บ่มี
มันกินกับ
บ่
กินกับข้าว
บ่มีลูกน้องกันให้ให้เด้ ของยายซื่นนั่นน่ะ
นั่งกูเลย
ไปนั่นล่ะตักเอามาเต็มไว้อย่างดีติ
ไปนั่นเอามาไว้สักก้อนเห็นไหมสักก้อน
ถึงจะเอามาเต็มไว้อย่างดี
มะเขือ
กินกับข้าวโลด
ยำเข้าไปกับข้าวฮะ
ยากับข้าวยังวะ
อืม
นั่นแหละหมอสั่ง
อยากกินกับข้าวเหมือนอยากกินกับน้ำ
มันจะมาแพ้ใส
กินอะไรกินมะเขือ
แซ่บ
แต่ว่า
แซ่บเอาคู่ป่านะป้นป่านะคุยสักกัน
เข้มข้นนิดหน่อย
เอาอันนี้
ถ่ายมุมอื่นบ่แจ้งเว้ยถ่ายมุมนี่แจ้งดี <laughs> ถ่ายมุมอื่นหนาดำ
โอ้มันอยู่เตอร์สุดยอด
นั่นละ ยูเตอร์ก็
ไม่เห็นจำบ่
ยูเตอร์ก็คนเอาตัวเนาะ
เตอร์กับคนทั้งหมา
ตักไตเอาคือว่าน่ะ
คน
คน
จะหมดผ่านแล้ว
เห็นคือเอาเปิดมาอ่อน
คนคว้าหาเอาตัวเนาะเนาะตัวใดมันสิแซ่บ
จักคนใจ
จักคนเนาะ
จักเปิดมาคือเขาตำไปแล้วว่า
บ่ต้องยอมกินดอกเอาคักๆโลดโอ้ยผักหนึ่งก็หลาย หวานเท่าไหร่อัน ลวกผักอันนี้
ในการยังจัก
นึ่งให้ลวกบ่ล่ะ
นึ่ง นี่แกได้ดอกผัก มันมีเปื่อยบ่
นะมันหวานดี
เปื่อยค่ะ
ไว้มันเปื่อยหลายมันเสียวิตามินเองจังเสียแล้วนั่น
นี่อันนั้นแล้วมีทางแก้มีทางแก้ไป
แล้ว
พันย่ำอยู่มันมีทางแก้ พอดีย่ำอยู่ดอกหอมกะ
มันมีได้บานนะ
มันมีทางแก้
มันจะจูบมันรู้อยู่
อืม
ก็นี่มีจ้ำได้แก้วดิ ขายเลยเนาะ
นี่ไม่ยัง
นี่เมื่อ
บ่
แก้วนะ นี่หมักแก้ว
โอ้
เอามาหอย
ก้อยมาอื้อไอ้เจ้ามาอื้อ
โอ้ <laughs>
ก้อยมาอึแล้ว
ก็เออก็มีบัดนี้
พ่อแม่เพิ่นเมาเดี๋ยวมาคู่กัน เอามาห้อยก้อยมาอื้อ
หนึ่งมาหอยอันนี้เนาะ หนึ่งมาหอยก้อยมาอื้อ
บอกมัน
คักๆแล้วก็ยึดเจ็บ
บอกมันของกันซื่อๆนี่แหละเนาะ
ท่านสิว่าพักหญ้าค่าหยุ่งว่ะ
คักๆมันก็
มึงพักหญ้าค่าหยุ่งไปมานั่นแล้ว
เอาไปเลย
มันผัดมันโค้งแล้วเราไป
แล้วของเมาเดี๋ยวผู้เฒ่าเหมือนกันสิ คนกระปูกระแป้งเข้ามา
เออกระแป้งเพราะว่าโยกระแป้งอะมันยังอ่อนนะครับเคินกระแป้ง
จำมันนะจำมันกัน
ดองมันบ่ทันแข็งนะ
เอามาห้อยมาห้องเขาว่า เอามา